วันนี้เราก็มาห่อ ข้าวเหนียวโอ้ ห่อข้าวน้อย ห่อข้าวน้อย
หลังจากที่ตื่นแต่เช้าไหว้บรรพบุรุษช่วงเช้าตรู่ ที่บ้านเสร็จเรียบร้อยก็มาห่อข้าวน้อยเพื่อ เตรียมตัวไปทำพิธีกรรมที่วัดต่อ ใน ห่อข้าวน้อยก็จะประกอบไปด้วย เครื่องข้าวหวานขมากคำพู ห่อข้าวน้อยเสร็จก็ห่อข้าวใหญ่ต่อ
เผือก มัน ปลา หมู อื้อ ข้าว
บรรยากาศ วันนี้ ท้องฟ้าครึ้มเมฆฝนเตรียมตัวตกจ้าช่วง บุญข้าวสากฝนจะตกแรงเป็นเรื่องปกติเลยนะบุญข้าวสาก บ้านเรา22 คลอง 14เนี่ยตรงกับวันไหว้พระจันทร์เนาะ การทำบุญข้าวสากก็ทำให้ พี่น้องญาติโกโหติกาได้มาเจอกันนะ ไหว้เสร็จของไหว้ก็แจกกันไปกินเนาะเอาไปกินที่บ้านใครบ้านเราจากนั้นกลับบ้านเตรียมตัวไปทำพิธีที่วัดต่อที่วัดก็จะเป็นพิธี
เผือก มัน
ทำบุญจับฉลากห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่เนี่ยที่ให้
ข้าวเหนียว
กับ หลวงพ่อ หลังจากที่ทำพิธีห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่ เสร็จเรียบร้อย ห่อข้าวที่ทำพิธีเสร็จแล้วก็จะเอาไปไว้ที่ เจไฮเจหน้าเนาะทุ่งไร่ทุ่งนาที่ชาวบ้านได้ปลูก เพื่อทำให้ข้าวที่ปลูกเจริญงอกงาม
ถั่ว เผือก
บุญข้าวสากที่12
มันแหล่
คลอง
มันเหลือง
14ประเพณีตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน
มันปลา ไก่
10หรือบุญเดือน10
หมู บักอื้อ ข้าวเหนียว นี่
ส่วนข้างแรมประเพณีทางอีสานใต้ก็จะเป็นประเพณีแซนโดนตาไหว้บรรพบุรุษ โกนขแมนหรือว่าเชื้อสายขแมน แถวอีสานใต้จะทำยิ่งใหญ่อลังการแถวศรีสะเกษจะเรียกว่าประเพณีแซนโดนตากล้วยแสนหวี
เอาแอนห่อละบอก
จัดขึ้นอยู่ที่อำเภอขุขันธ์ ใครที่สะดวกมาเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษในช่วง ขึ้นข้างแรมเนาะข้างแรมจาก ก็มาเด้อจะเป็นพิธีใหญ่ บวงสรวงบรรพบุรุษด้วยเครื่องเส้นไหว้
หมากใด ปลา
และ
ไก่
มีกิจกรรมงานแสูงสีเสียงใหญ่โต
หม ซื้อ
เพื่อรำลึกถึง
ข้าวเหนียว
เอา
บุญคุณของปู่ย่าตายาย
เดี๋ยวนี้
นี่จังหวัดมันซ้ำกับต้นมะขามห่อเด้
ผู้ที่สร้างบ้านแปลงเมืองของจังหวัดศรีสะเกษ
มันจะก่อนนี่มันบ่อืดแล้วเนาะ
ทางแม่บ่อยู่
เมืองเก่าของศรีสะเกษ
ใส่ต้นมะขาม
ประเดี๋ยว
เกิดอยู่ที่ดงสี่เหลี่ยม
เด็ก เอา
ขุขันธ์
ห่อไว้แล้วก็มาห่อเอาได้
หมู่บ้านบ้านใจดี แต่การจัดพิธีใหญ่จะจัดขึ้นอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอ
ต้องห่อ เพื่อห่อเขาไง
ขุขันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอก็จะมาร่วมงาน แห่เครื่องเส้นไหว้อลังการขี่สางพุนเดอร์
นี่อันนี้เอาอันนี้ไปให้ใดสิอันนี้เอง
แล้วก็แต่งชุดด้วย
ห่อได้
ผ้าไหม
นั่นดีเลย
ผ้าเก็บไหมย้อมมะเกลือ
ไปใส่
เสื้อ
ตั้งจำ
แซว
ไปวัดน่ะ
ผ้าสโรง
เออ
คนมาร่วมงานก็ทุกอำเภอทุกหมู่บ้าน
อันนี้
ทุกหน่วยงานราชการ
โหจะเมื่อบ้านได้นี่เอาไปเฮ็ดอยู่บ้านได้อยู่บ่เฮ็ดได้
ไทยบ้านบันเทิงโชว์
เอาไปลวกข้างนี้
ห่อไปด้วยก็ได้เจอ
เอาไปใส่หน้าเลย
พูดคุยกับญาติพี่น้อง
มันบ่มีหน้าให้เขา
ตอนเช้าก็ไปจุดธูปบ้านนั้นบ้านนี้เนาะเพื่อบอกกล่าวดวงวิญญาณให้มารับ
ไปห่ออยู่ต้นมงต้นไม้อย่างนั้นเขายังไปพออยู่หน้าบ้านเลย
บ่
เอาเครื่องสังเวย เมื่อรับเครื่องสังเวยเสร็จแล้ว ก็ขอให้บรรพบุรุษให้พร กับลูกหลานให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพกายใจแข็งแรง ทำงานการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
อ่ะ เราจะให้แกห่อพ่อบอก
ผลิตผลทางการเกษตรก็ขอให้ได้ผลผลิต
โอ้ ยบ่ว่าเอิ้นแต่ เอาแต่
อ๋อ
เยอะๆ
จะว่าอยู่ให้พี่สุธาเหรอ
เป็นจังใดแน่พี่น้องผู้ใดอยู่ไปกรุงเทพกรุงไทยเนาะ
พอห่อนี้เสร็จแล้วก็อันนี้ข้าวหมาก
เวลาถึงฤดูกาลห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่บุญข้าวสากก็สิฝากเงินฝากข้ามมาให้ญาติพี่น้องอยู่ทางบ้านเป็นคน
อันนี้ซินี่ข้าวหมากทั้ง พอจะ
เฮ็ดเครื่องเส้นสังเวยให้
ไม่ เอา
ทุกวันนี้เนาะ
ไม่อยากที่
โลกยุคใหม่มาถึง
อาจารย์เพิ่นเกษียณนะ
ไลฟ์สดจ้า
อาจารย์งานอยู่บ้าน
คุณไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาก็เห็นคนอยู่ทางบ้านทำกิจกรรมก็ร่วมอนุโมทนาสาธุก็ได้บุญแล้วจ้า บุญคือความสุขทำแล้วมีความสุขก็ได้บุญ อยู่ไหนอยู่ใกล้อยู่ไกล ขอให้ส่งจิตใจมาถึง คนในหมู่บ้านได้เห็นกิจกรรมก็ได้บุญแล้ว ยุคสมัยการ ร่วมสมัย พิธีกรรมแบบสมัยใหม่ก็มาผสมผสานกัน ช่วงบุญข้าวสาก ฝนสิตก แห้งตกอลังการเลยทุกคน ตกมาทุกปีเนาะเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ย ปีนี้ตรงกับเดือนตุลาคม เขาเรียกว่าช่วงอากาศแปรปรวนด้วยนะ ปลายฝนต้นหนาว บางที่ข้าวก็งอก ตั้งท้องออกรวงไปแล้วเรียบร้อย เพราะเดี๋ยวนี้ ชนบทบ้านเราเนี่ยใส่ข้าวหลายประเภท บางประเภทก็เรียกข้าวกอขอ จะแก่เร็ว บางบ้านก็หว่านข้าวเหนียวเนาะเพื่อเอาไว้เก็บกินอันนั้นก็เริ่มแก่ บางบ้านก็จนได้เกี่ยวจนเอาไปตากตามถนนลาดยางแล้ว ส่วนข้าวมะลิเขาเรียกว่าข้าวหนัก ส่วนใหญ่ทำเพื่อจะเอาไปขาย ก็ยังตั้งท้องเนาะ บางบ้านก็ แตกกอใหญ่อลังการ ช่วงนี้มองไปทางด้านไหนทุ่งไร่ทุ่งนาก็เขียวขจีสุดลูกหูลูกตา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว น้ำห้วยน้ำหนองคลองบึงก็ขึ้น อ่างเก็บน้ำตอนบนของจังหวัด ศรีสะเกษจะเรียกว่าตอนบนเหรอแต่ติดตะเข็บชายแดนทุกคนจะมีภูเขาอยู่เขาก็จะขุดอ่างเก็บน้ำหลายอ่างเป็นสิบๆอ่างช่วงฤดูฝนก็จะพากันระบายน้ำลงมา
ก็ มี
น้ำก็จะไหลลงมา ทำให้อ่างเก็บน้ำย่อยๆเนาะ ที่อยู่บริเวณตอนกลางของ ศรีสะเกษน้ำก็จะเอ่อนองมาปลาที่เขาเลี้ยงไว้ในอ่างเก็บน้ำก็จะไหลมาตามห้วยหนองคลองบึง ชาวบ้านก็จะได้อานิสงส์ ในการปล่อยน้ำมา
กี่อัน
จะได้กินปลา
หนึ่งสองสาม
ปลาตัวโตๆ ปลาที่มานี่จะมีปลาโดนะเธอปลาโด
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าเก้า
แล้วก็ปลากลายเนาะกุ้งแม่น้ำอย่างเงี้ยปลาเนื้ออ่อนปลาขะแยง
อันนี้
เวลาเราขับรถเข้าไป
อันนี้ข้ามมา
บริเวณอ่างเก็บน้ำหรือว่าสะพานก็จะเห็นผู้บงผู้บ่าวผู้สาวออกไปหาเก็บเห็ดผู้บ่าวก็ เอาเบ็ดฝรั่งอะไปตกปลา
ดูสิ
ตามสะพานเนี้ยบางคนนะเบ็ดหาอ่านผุนต่อหนึ่งคนอะ
จริงๆด้วย อันนี้ข้ามหมากเขาก็ไม่เคยได้
ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเขาก็จะปลูกกล้วยเนาะตามคันแทนาปลูกมะเขือ หญ้าเนเปีย
อันนี้คำหมากอันนี้ห่อข้าวแล้วก็มาประกบกัน
ส่วนหญ้าให้วัวฤดูฝนเนี่ยก็จะเกี่ยวหญ้าตามคันนาแล้วก็หญ้าเนเปียที่ปลูกไว้เฟืองฟาง ช่วง ที่เก็บเกี่ยวข้าวปีที่แล้วเขาก็จะเอาเฟืองนั่นแหละที่มัดเป็นโค่นไว้ไปให้วัว เดี๋ยวนี้วัวเนี่ยเขาเลี้ยงดีเลี้ยงกันทุกหมู่บ้านแล้วตอนนี้เลี้ยงกันทุกหมู่บ้านเนาะ ตั๊กแตนด้วยทุกคนตั๊กแตนก็กินหญ้าหวาน
หลุดเฟรมเลย ในนี้ข้าวหมากก็จะมีหมากเนาะในนี้นะคะ มีหมากมีพลู นี่ ก็จะไปทำที่วัด อันนี้เขาจะไปเอาไปทำพิธีอยู่วัดจ้ะ อันนี้ก็ข้าวหมาก อันนี้ก็ห่อข้าวมารวมกัน นะคะ
คนที่ว่าจะนั่งแบบ จาก
อิหยัง
อันนี้หมูบักแอดอันยังต่อหนูเหรอวะไปเห็ดเขาขาย2,000เขาเห็ดตั้งหลายบาท เอากินได้นี่นี่นี่ใส่ห่อเอาไหมกู หยิบใส่ข้อบ่ข้อ
พออยู่
วันนี้วันที่ 29ลูก
วันนี้วันที่ 29 นี่เราก็ได้ ห่อข้าว
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของไทบ้านบันเทิงโชว์ สวัสดี